อะไรนะคะเมื่อกี้จะทำอะไร
มันจะ
อืม อย่างนี้
ขอไปหาคนนั้นได้ไหม
ไปหาคุณปู่คุณย่าเหรอคะ
ใช่
แล้วจะซนไหมคะ ไม่ซนนะไม่ดื้อใช่ไหมคะ ไปนานไหมคะ
ไปนานมาก
ไปนานมากเลยเหรอคะ อ๋อคุณแม่คิดถึงทำไงคะ
เราจะลงมาหาคุณแม่อีกนะ
อะไรนะคะลูก
เรา จะลงหาแม่อีกนะแป๊บเดียว
โอเค ไปนิดเดียวเหรอคะโอเคค่ะไปค่ะคุณแม่พาไปส่งนะคะปังน่ารักไหมคะวันนี้
น่ารัก
ปังน่ารักนะโอเคไปแม่พาไปนี่แต่งตัวเองเหรอคะ รองเท้าเลือกเองเหรอคะ เลือกรองเท้าเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะรองเท้าพี่ปิมนะนั้นน่ะใช่ไหม
พี่ปิมให้ยืม
พี่ปิมให้หนูอ๋อโอเค
ใช่ ใช่พี่ปิมยืม
โอเคลูกโอเคแล้วกระเป๋านี่ถือมาเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะไป นี่ค่ะ แต่งตัวจัดมาก
มันมีนอนด้วย
มีนวลด้วยค่ะใช่ค่ะ
นอนไปใจดีมากนอนใจดี
นวลใจดีมากเลยใช่ไหมคะค่ะโอเคค่ะ
ใช่